สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้จะมา beatbox นะครับช่วยเหลือน้ำท่วมนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่
ไม่ต้องถ่ายใกล้เขาฝากถ่าย
ใจบุญ ใจกุศลก็มาช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ คนไทยช่วยไทยมีน้ำใจกันทุกคนนะครับ
อ้าว
และวันนี้นะครับเรามา ฟัง beatbox กันดีกว่านะครับสำหรับ ตอนนี้เอาเลยดีกว่า
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
เฮ้ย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  เย็ด นี่กูให้เข้าเอง
ช่วยกันร่วมบริจาคหน่อยนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบ
ฝากถ่าย
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ
พี่คะร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้รวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ
สำหรับใครนะครับที่ มีใจบุญใจกุศลก็มาบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยคนไทยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็มาจากโรงเรียนเทคโนโลยีภาคตะวันออกนั่นเองนะครับ มา รับบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมนั่นเองนะครับ แล้ว สำหรับวันนี้เราไปฟัง beatbox กันต่อ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
สูงข้าวสูงข้าว
แล้วก็จิ้มปาก
สูงข้าวสูงข้าว
สูงเข้าสมอง
แล้วก็ซูมออกก็ซูมเข้าอย่างเงี้ย
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ ขอดีไว้อย่างนี้ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะ5 บาท 10 บาทไม่ว่าค่ะแล้วแต่จิตศรัทธา
ขอบคุณค่ะไหวสวยๆนะคะ พี่คะเราไปจากเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเลยค่ะ
บังหน้าร้านเขาวะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
กูว่าทำได้นะเว้ย
นานๆที่จะมาจะเลย
ก็ เอา Beatbox ช่วงนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเราไปฟัง
พี่คะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไหมคะ
พวกเรากันต่อนะครับฟังช่วยน้ำท่วมนั่นเองนะครับ
พี่คะเราไปจากเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไหมคะ